กดไม่ได้เจ็บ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 ทุกคนพี่เล่นไม่ได้พี่เล่นเกมไม่ได้อ่ะ พี่เจ็บ ไม่สามารถเล่นได้ เออ เล่นไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อ่ะ กูเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เคยเล่นแล้วเนี่ย มาใช้แค่เมาส์มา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 ใช้แค่เมาส์มา มาริโอ Nintendo Switch เล่นแบบขี่เว็บร้อยกูบอกว่ากู เจ็บมือ ก็แค่วาดรูปปะวะ มันจะไปยากเหี้ยอะไรวะ ศิลปะกู โอ้โห มึงคุยกับเด็กสถาปัตย์นะเนี่ย กูเด็กถาปัตย์กูเด็กศิลปากร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ว่าอะไรอ่ะ ไหนวะดูยังไงวะปลา ไหนอะดูยังไงวะตีมปลา ปลาเหรอ มันวาดมือขวาไม่ถนัดปกติเป็นคนวาดมือซ้ายนะแต่ก็ถือว่าได้อยู่อะ ปกติถนัดมือซ้ายจะวาดอะไรจะทำมือซ้ายครับแล้วไม่ว่าอยู่มือขวาไม่ถนัด แต่ก็น่าจะ ก็น่าจะรู้แหละ อะไรอะโลมายี่สิบเฮิร์ตเอ้ยคืออะไรอะครับ โอ้ยนี่วาดวาดยังห่วยอะวาดยังห่วยอะ ไอเนี่ยไปสองดาว ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ไอควายประสบไอโง่เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย วาดอย่างปัญญาอ่อนอ่ะวาดไม่มีความเหมือนปลาเลยเฮีย สองดาว อันนี้มีอนาโตมีครับเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของปลาด้วยอันนี้อันนี้ ถือว่าได้ อันนี้ลึกล้ำนะสายลึกนะพี่ให้สี่ดาว ถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้เลยแต่เนี้ยสายลึกจริงเป็นปลาน้ำลึก ปลาไหลไฟฟ้าอันนี้พี่ให้ห้า นี่คือปลาไหลไฟฟ้าครับหลายคนไม่รู้ฮะ หลายคนไม่รู้นี่คือปลาไหลไฟฟ้าเว้ย นี่ดาวเดียวพอครับ อันนี้ไม่ได้สื่อถึงอะไรครับ นี่ นี่ของจริงเหมือนสุด มึงรอดูคนโหวตเลยเฮีย มีทั้งตาทั้งจมูกทั้งปาก มีครีบมีหางครบ Let's go ปลาดุกดาวดำได้ที่หนึ่ง สิบเก้าคะแนน ชิวๆน้อง ชิวๆน้อง จบเด็กศิลปากร มันถ้ามันไม่ได้มันจะอายครูบาอาจารย์เขาไอ้เหี้ย นี่ขนาดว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 าดข้างขวานะถ้าวาดข้างซ้ายนี่เป็นเรื่อง ชัดดูให้ดีตีมอะไร มันดูในไหนวะตีมเหี้ยอะไรวะ ตีมอะไรครับไอ้วาดตีมอะไร อ๋อนี่เหรอ ไอ ไอลาเชต ขนตาเหรอ ขนตาถ้าเป็นฝรั่งแถวแนวอเมริกาเขาก็ต้อง ต้องมีความผสมผสานหน่อยครับ แล้วก็มีการกรีดอายไลเนอร์นะ นี่ขนคุยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห อันนี้อะไรอะแมลงน้ำลึกเหรอเฮ้ย ไม่ได้ดิ เฮ้ย ไม่ให้อะ วาดไม่ไม่มีการลงสีไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอะ แมงมุมเหรอ อันนี้แมงมุมเหรออันนี้อันนี้ให้อันนี้ให้แมงมุมครับ วาดแมงมุมสวยมาก มันจะแอคคุยเลยวะไปดาวเดียวไป มึงแอคเกินอะ เหมือนลูกตาเหมือนเนี่ย นี่ อะไรอะ เห็บเหรอ อันนี้เห็บเหรอ นี่ ไอ้เหี้ย ที่เขาเรียกของจริงนี่ ลูกตา มีแต่พวกไม่ไม่ไม่เป็นธรรมไอ้เหี้ย น่าเบื่อจัด มีวาดรูปแล้วตาด้วยเหรอ ทีม Roblox โลโก้ Roblox โลโก้ Roblox โลโก้ตีมยังไงวะ Roblox โลโก้ไอ้เหี้ย กูรู้อยู่อันหนึ่ง ฮะ เดี๋ยวเดียวพอไป อะไร ไม่ได้ครับ Roblox โลโก้ ไม่สวยเลยเว้ย เดี๋ยวนะคือกูมามาโหวตให้เขาเหรอ เอ้าแล้วกูไม่ได้วาดเองเหรอ น้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วย อย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ของพี่ได้อีเขียวก็แง้มแต่ส่วนอีแดงก็รีบพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตาหมามันไป ไอไลท์ยูแฮเจ็ดแม่ หวยเอ้ยประสบเหมือนจะเลิกวันนิสัยบ้ากามเนี่ย บาซ่าโดนสี่สองแซงชนะห้าสี่อย่างมันใช่หรอไอ้เหี้ย มันจัดเลยเหรอ พี่ก็มันนะหมายถึงว่ามีมีมันไว้กินอยู่ เฮ้ยกูจะวาดอ่ะกูจะวาดเองอ่ะไอ้เหี้ย ให้กูมารอ เฮ้ยมือแม่งโดนอะไรวะ รองเท้าเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยมันเพิ่งเริ่มกันมันอะ นุกแม่งเลยไหม อืม มีโรบักอีกไอ้เหี้ยเติมลงนิวเคลียร์แม่งเลยสัตว์ เอากูจะรอมึงสามสิบวิกูรอมึงวาดเลย แล้วมึงให้คะแนนมันดาวเดียวหมดเลยนะ ไม่คะแนนมันดาวเดียวให้มันโดนลาวาโทษไม่ตายแล้วมึงให้ดาวเดียวพอนะ กูคิดถึงสมัยที่เราไปเป็นในนี่วันนาวิกโยธินที่ดาวเคราะห์อะ แล้วเราไปรบกันอะเคียงบ่าเคียงไหล่อะแล้วกูขี่มังกรมาช่วยพวกมึงอะตอนนี้พวกมึงจะตายอยู่แล้วอะแล้วกูขี่มังกรไปพ่นไฟใส่พวกแม่งให้มันตายหมดอะ เหี้ย โอ้ดาวเดียวเลยดาวเดียวเลยดาวเดียวเลย ดาวเดียวเลย โอ้ดาวเดียวเลยดาวเดียวเลย ไม่วาดอะไรเลยเฮียไม่เป็นเลย เดี๋ยวกูวาดให้ดู โอ้ได้หกบล็อกไอ้สัตว์อีกคนได้ห้าบล็อกอีกคนได้หกบล็อก มึงโหวตทำไมวะ เฮียนี่ เฮ้ย สร้างได้เลยเว้ย เฟนอโลโอเค มามาเข้าเซิร์ฟพี่มา มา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 เข้าเซิร์ฟพี่มาน้อง มามามาเดี๋ยวพี่สอนเอง ว่าการเล่นพวกเนี้ย วาดรูปเนี่ยด้วยมือข้างเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วอีกมือนึงใช้การไม่ได้เนี่ย เข้าไม่ได้ ก็อดไง ฮะ ทีเล็ก โคตรเหมือน โคตรเหมือนไอ้สัตว์ โอ้นี่ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเอาไปดาวเดียว มึงไม่เหมือนเลย มึงเหมือนไดโนเสาร์กินพืชอ่ะ นี่ของจริงนี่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  นี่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  อันนี้กูว่าจริงนะมึงต้องให้คะแนนตามจริงนะ โอ้ยไอ้สัตว์นี่ให้คะแนนไม่ตามตามไม่จริงเว้ย เหี้ย อันนี้แย้ทะเลทรายไม่ได้ไอ้สัตว์ มึงแย้ทะเลทรายไหมเนี่ย ตาย โอ้ยภูเขาไฟเอ้ยมีภาพมีภาพ
เฮียไม่ให้คะแนนผมเลยดิ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> กูลืมน้อง ภูเขาไฟ เอาไว้ไว้ไว้มึงให้มึงเต็มไว้มึงเต็มไว้มึงเต็มไว้มึงเต็มนะ โอ้หวย โอเค ไม่ยากครับ เอ้า เย็ดแม่ มึงต้องยอมรับตัวเองว่ามันไม่สวยเว้ย มันได้แค่ดาวเดียวอ่ะไอ้เหี้ยไม่เหมือนขี้เลย โอ้ตายคู่ ตายคู่ เย้ เฮีย